สวัสดีครับมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่านะครับกับร้านไอเกษตรยุคใหม่นะครับมื้อนี้บ่มีหยังหลายครับมาพามาเบิ่งนะครับสาลี่ ลากรถเกี่ยวนะครับ สาลี่อเนกประสงค์ ขนรถท่งรถไถขนรถเกี่ยวนะครับ ตัวนี้ เป็นเหล็ก รางสี่นะครับเหล็กรางสี่รางหนา รางน้ำหนาสี่นะครับ พื้นก็เป็นพื้น ตีนเป็ดนะครับพื้นปั๊ม ลายนะครับ ตัวนี้เป็นมือสองครับมือสอง ตัวนี้ก็ เปิดราคาอยู่ที่ 33,000ครับ 33,000มีบันไดให้นะครับ ใส่รถเกี่ยวนะครับ6070นะครับใส่ได้ 33,000ก็ ต่อรองได้นะครับต่อรองได้ ก็มาคุยกันครับก็ผู้ใดสนใจนะครับก็ แวะเข้ามาเบิ่งนะครับหน้าร้านนะครับอยู่อำเภอกุดจับนะครับจังหวัดอุดรธานีอยู่ถนนเส้นกุดจับสุวรรณคูหานะครับห่างจากไฟแดงกุดจับ 2 กิโลเมตรอยู่ซ้ายมือนะครับห่างจากปั๊มบางจาก200 เมตรนะครับ ก็ ฝากกดติดตามนะครับไอเกษตรยุคใหม่นะครับเบอร์โทร0986127295อีกเบอร์นะครับ0870341562ครับ ฝากกดติดตามกันแน่ด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ